AI คือพระเจ้าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใหม่ของมนุษย์เนี่ยนะ ฟังเหมือนเป็นเรื่องขำๆนะคะ แต่ต้องบอกว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับใครหลาย ๆ คนตอนนี้มันยิ่งกว่านิยายซะอีก หลังจาก ChatGPT ระเบิดตลาดปลายปี 2022 ด้วยผู้ใช้ 100 ล้านคนในระยะเวลาเพียง 2 เดือนก็ว่าทึ่งแล้วนะคะ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือวิธีที่คนใช้ AI กำลังเปลี่ยนไปค่ะ มีข้อมูลจาก Harvard Business Review ก็แสดงให้เห็นว่าในปี 2025 คนใช้ AI เพื่ออะไรมากที่สุด ปรากฏว่าอันดับ 1 คือปรึกษาปัญหาชีวิตตามมาด้วยอันดับ 2 ช่วยจัดระเบียบชีวิต และอันดับ 3 ค้นหาความหมายของชีวิตค่ะ และมนุษย์เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร อธิบายเป็น 3 ประเด็นสั้นๆ แบบนี้ค่ะ 1. โลกกำลังเผชิญกับโรคระบาดแห่งความเหงา องค์การอนามัยโลกบอกว่าคนทั่วโลกกว่า 280 ล้านคนกำลังซึมเศร้า แต่มีนักจิตวิทยาเพียง 1 คนต่อประชากร 10,000 คนเท่านั้น 2. AI ไม่ตัดสินเรา 67%ของผู้ใช้รู้สึกว่า AI ไม่ได้มองพวกเขาในแง่ลบเมื่อเล่าเรื่องส่วนตัว 3. AI ตอบได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันเบื่อ ไม่มีวันหงุดหงิด นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีข้อมูลที่น่าทึ่งคือ AI ช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ถึง 28%เลยทีเดียว แต่การพึ่งพา AI มากเกินไป อาจทำให้ทักษะทางสังคมแย่ลงถึง 34%และที่น่าตกใจที่สุด 42%ของผู้ใช้ AI ประจำวันเชื่อว่า AI เข้าใจพวกเขาดีกว่าคนที่พวกเขารักซะอีก อาจไม่ใช่ว่า AI คือพระเจ้าหรอกค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้สิ่งที่ AI ทำคือเป็นการเติมเต็มช่องว่างในจิตใจของมนุษย์ ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโลกแห่งความเป็นจริง ไม่เคยเข้าใจอะไรพวกเขาจริง ๆ เลยต่างหาก